ต่อให้จัสตินจะมานอนกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ แต่จัสตินต้องมีในเรื่องของการดูอาการนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงน้องหลับลึกๆ อย่างเงี้ยก็คือต้องไปปลุกจัสตินตลอดเวลา มันเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมาก และมันไม่ควรเกิดขึ้นกับลูกผมอีกเลย ผมจะไม่โทษแม้กระทั่งประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งอาชีพพี่เลี้ยงตรงเนี้ยเหตุเกิดเนี่ยมันเป็นเหตุเกิดรายบุคคลนะฮะเขามีความรับผิดชอบมากพอ เขาเห็นคุณค่าของชีวิตหนึ่งชีวิตจริงๆอ่ะเขาควรที่จะรีบบอกผม ยืนยันที่ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
จากกรณีก่อนหน้านี้นะคะที่มอสเจียอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังก็ได้ออกมาเล่าเหตุการณ์สุดช้ำเมื่อหนึ่งในพี่เลี้ยงเด็กทำน้องจัสตินลูกแฝดผู้ชายของทั้งคู่ตกซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้เล่าทั้งน้ำตาว่าตอนแรกที่ได้ยินเสียงกรี๊ดของพี่เลี้ยงพร้อมกับเสียงลูกที่ร้องดังมากๆทางด้านพี่เลี้ยงก็ไม่ได้แจ้งในทันทีนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กลับบอกว่าน้องจัสตินปัสสาวะพุ่งขึ้นฟ้าจนเธอตกใจกรี๊ดทำให้น้องจัสตินตกใจเสียงกรี๊ดของเธอจึงร้องออกมานั่นเองค่ะจนกระทั่งในเวลาต่อมาค่ะน้องจัสตินเริ่มมีอาการหนักศีรษะบวมและร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทำให้สุดท้ายนะคะเธอก็ได้สารภาพว่าทำน้องจัสตินตกก่อนที่มอสเจียจะพาน้องจัสตินไปส่งที่โรงพยาบาลและได้ทราบในภายหลังว่ากะโหลกศีรษะของน้องร้าวและมีเลือดคั่งอยู่ในสมองโดยมอสและเจียก็ได้สันนิษฐานว่าน้องจัสตินอาจจะตกลงมาจากมือของพี่เลี้ยงหรือไม่เนื่องจากเธอชอบอุ้มเด็กด้วยมือข้างเดียวแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกโกรธมากๆก็คือการที่พี่เลี้ยงไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกว่าทำลูกของพวกเขาตกซึ่งงานนี้ทางด้านมอสเจียนะคะก็ได้มีการดำเนินคดีกับพี่เลี้ยงคนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งต่อมานะคะก็มีข่าวลือออกมาว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยหนุ่มมอสก็ได้มีการลงไม้ลงมือให้ลูกน้องมารุมทำร้ายร่างกายพี่เลี้ยงจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ก่อนที่หนุ่มมอสนะคะจะออกมาโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุการณ์แม้ตนจะไม่สามารถให้พี่เลี้ยงนอนอยู่ที่บ้านของตนได้แต่ก็ไม่ได้ไล่เธอไปไหนยังให้เธอนอนที่ออฟฟิศและให้ลูกน้องช่วยดูแลเป็นอย่างดี
ชีน้องชีที่เราเอาก็เดินหน้าอื่น
หัวฟาดเหรอ
อ๋อไม่รู้อย่างนี้อ๋อก็ลืม
น้องหัวฟาดนั่นน่ะ
งานหมูไปอ่ะ เลย อ๋อก็จะเดินนี่ชีเขาเลย
แล้วน้องตกคืนไหมอ่ะ
คอก็ตกเลย
แล้วน้องหัวฟาดไหมอ่ะ
อ๋อไม่รู้อมอยู่ ไปหาหมอกัน ค่ะไปเลย
เด็กมันเป็นอะไร ค่อยว่ากันเอาดิ
เอานี่ก่อนแล้วเดี๋ยว
ไม่ป้าไง ไปแล้วก็หนีป้าพอดี
เพราะว่าหมอโนมากเลย
ไป
ป้าว่าไปหาหมอไปหาหมอไปหาหมอ
ไปหาหมอป้า โอ้เจ็บ ใจเย็นลูกใจเย็นแป๊บนึง
เออ หันมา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 เออ เดี๋ยวของนุ่ม
อ่าใส่ ใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อเลย
ไม่พี่แล้วพี่ลื่นท่าไหน
ไม่ยังไม่นะ
แล้วน้องอยู่ตรงไหนตอนลื่นอ่ะน้องโดนพื้น
อ๋ออุ้มอยู่นี่
แล้วน้องโดนหัวโดนพื้น
โอ้ลูกโอ้ลูก อุ้มอยู่นี่
แล้วน้องโดนหัวโดนพื้น
นี่ออกไม่รู้อ๋อ
เพราะว่ามันเสียงไม่ร้องอย่างนี้หรอก มันเสียงใจอ่ะ โอ้ จะ เจ็บนะ ใจเย็นๆ
เจ็บติดว่าเจ็บแล้ว
จริงจังเลย
มันไม่อยู่เลยอ่ะ
นอนหัวเขา
เจ็บ
เอาไปเลยเอาพาไปนะ
ใครมา
ป้าป้าน้ำ เอาคาซีได้ไหม
ไปดิ
ยังนมอ่ะ
เอานมเอาไปเนี่ย
แล้วอยู่กับเจจี้ไหมหรือ แล้วที่เราไป
ตัวเอาวินไปไหม วินไปก็ได้
และต่อมานะคะทางด้านพี่เลี้ยงเด็กคนดังกล่าวและพี่ชายก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านข่าวสดโดยเธอยอมรับผิดทั้งหมดและขอโทษที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เธอยืนยันจริงๆค่ะว่าไม่ได้ตั้งใจและเธอยินดีที่จะไปตามนัดตำรวจเพื่อรับผิดก่อนจะเผยอีกว่าไม่ได้โกรธทั้งมอสและเจียแม้ว่ามอสจะมีการปาแก้วใส่หัวเธอจนแตกแต่เธอเข้าใจดีค่ะว่าอาจจะทำลงไปด้วยความโมโหเพราะหลังจากนั้นทั้งมอสและเจียก็ได้พาเธอไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำแผลและดูแลเธอเป็นอย่างดีส่วนข่าวลือที่บอกว่ามอสให้ลูกน้องมารุมทำร้ายร่างกายเธอนั้นไม่เป็นความจริงค่ะน่าจะเป็นการเข้าใจผิดของพี่สาวเธอจึงออกมาพูดแบบนั้นสุดท้ายเธอก็ได้บอกอีกว่าขอให้น้องจัสตินอาการดีขึ้นในเร็ววัน ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านมอสก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของน้องจัสตินโดยเจ้าตัวเผยว่าแม้น้องจะกลับมาที่บ้านแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลานานกว่า 1 เดือนเนื่องจากโรคหัวใจซึ่งเป็นโรคที่น้องเป็นมาตั้งแต่เกิดทำให้น้องมีภาวะออกซิเจนต่ำและยังมีการตรวจพบภายหลังอีกว่าร่างกายซีกขวาของน้องจัสตินมีอาการร้าว
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ให้จัสตินเนี่ยกลับมาพักดูอาการที่บ้านนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าน้องอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ก็หนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสองนะครับ อยู่โรงพยาบาลก็ได้เท่ากับว่าติดตามอาการไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าให้น้องกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าน้องจะหาย 100%เพราะว่าทางโรงพยาบาลนะครับ แจ้งมาว่าน้องเนี่ยตกจากที่สูงนะครับ ศีรษะด้านหลังบวมช้ำทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรวจพบกะโหลกแตกนะครับ มีเลือดในสมองนะครับ ติดตามอาการนะครับอย่างน้อยนะครับ 1 เดือนนะทุกคน แล้วก็เรื่องของพัฒนาการน้องอีกต่างหากนะทุกคน ซึ่งต่อให้จัสตินจะมานอนกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับแต่จัสตินต้องมีในเรื่องของการดูอาการนะครับตลอด 24 ชั่วโมงจากทางผู้ปกครองนะครับซึ่งตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงของจัสตินเลยก็คือ 1 ออกซิเจนนะครับที่จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับเนื่องจากจัสตินเนี่ยมีภาวะของโรคหัวใจนะครับออกซิเจนน้องจะเต้นอยู่ที่ประมาณ 90 นะครับห้ามต่ำกว่า 80 แต่พอน้องมีอาการศีรษะกระทบกับทางพื้นเนี่ยตอนนี้เวลาน้องนอนหลับเนี่ยออกซิเจนน้องจะเหลือแค่ประมาณ 70 60 50 ซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับแล้วก็ heart rate การเต้นของหัวใจน้องจะเร็วขึ้นแล้วก็มีอาการทำให้น้องเหนื่อยนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราทำได้เลยก็คือต้องเฝ้าดูอาการน้องแบบเรื่อยๆเช่น 1 อยากให้น้องหายใจถี่เกินไปเร็วเกินไป 2 ถ้าน้องมีอาการแบบอ้วกนะครับออกมาอันนี้ต้องส่งหมอโดยด่วนเวลาน้องหลับลึกๆอย่างเงี้ยผู้ปกครองหรือว่าคนที่ดูแลอะไรเงี้ยก็คือต้องไปปลุกจัสตินตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่เพิ่มมาที่หมอบอกเพิ่มเติมนะครับก็ต้องมีตรงใบหูที่มีอาการฟกช้ำนะครับแล้วก็แขนข้างเนี้ยทั้งซีกเลยครับตั้งแต่ขวาเนี่ยลามลงมาแขนเนี่ยลามลงมาที่ขาเนี่ยตรงเนี้ยคือแบบเป็นรอยที่มันทำให้น้องแบบมีอาการเจ็บปวดแล้วก็ทำให้เหมือนแขนมันบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันก็สาหัสมากครับทุกคนตอนนี้ก็ทำได้แต่เพียงแค่เฝ้าติดตามอาการนะครับอย่างน้อยนะครับตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าให้อาการมารักษาโดยที่กะโหลกให้กลับมาสมานกันแล้วก็ไม่มีเลือดคั่งหรือว่าเลือดออกในสมองมากขึ้นนะทุกคนติดตามอาการน้องก็1 เดือนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะพยายามดูแลลูกผมให้ดีที่สุดเลยแล้วก็อยู่กับเขาตลอด 24 ชั่วโมงวันที่เกิดเหตุการณ์มันเป็นอะไรที่แบบเสี้ยววินาทีทุกคนผมไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมผมไม่เลี้ยงเองอะไรยังไงเนี่ยผมไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับทุกคนเนื่องจากสภาพจิตใจตอนนี้แม้กระทั่งตัวลูกผมหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบดีขึ้นอะไรขนาดนั้นทุกคนเพียงแค่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมทำอาชีพในการที่ผมเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับผมสามารถทำงานที่บ้านหรือสถานที่ไหนก็ได้พนักงานผมช่วงตอนที่ผมมีลูกผมก็จะเรียกพนักงานมาประชุมที่นี่ตลอดบ่อยครั้งนะครับทุกคนซึ่งไม่ได้เข้าออฟฟิศออฟฟิศผมก็จะอยู่ใกล้ๆนี้นะครับแต่ห้องทำงานผมก็จะอยู่ตรงนี้เวลาที่ผมทำงานอย่างน้อยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อวันหรือว่าถ้ามันมากกว่านั้นอาจจะเป็น 4-5 ชั่วโมงซึ่งเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะอยู่ในโซนนี้แล้วก็อยู่ในห้องนั้นผมจะไม่พยายามที่แบบห่างลูกมากที่สุดนะครับแต่มันเป็นเพียงแค่อะไรที่เสี้ยววินาทีที่มันเกิดเหตุนะทุกคนว่าเพราะอะไรทำไมลูกผมถึงได้ตกผมเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ทำไมถึงไม่รีบแจ้งอันเนี้ย ผมหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้ทุกคนผมหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับถ้าทุกคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงเองหรืออะไรเองเนี่ยผมจะบอกว่าทางแม่พี่เจียเนาะเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจเขาก็ทำหมู่บ้านขายเขาก็เป็นเจ้าของแบบเครื่องวัสดุก่อสร้างส่วนแม่ผมก็ต้องเฝ้าน้องต้องไปรับไปส่งน้องที่โรงเรียนนะทุกคนแต่ละคนมันก็มีหน้าที่เนาะอย่างผมเนี่ยผมก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าผมมีลูกอ่ะผมก็จะเลี้ยงลูกเองไม่อยากให้มันไปเดือดร้อนพ่อแม่แต่สิ่งที่ผมอยากได้พี่เลี้ยงคือผมอ่ะอยากให้พี่เลี้ยงเนี่ยมาช่วยแบ่งเบาภาระของผมในช่วงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะผมไม่โทษอาชีพพี่เลี้ยงใดๆทั้งสิ้นและผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับไปโทษในอาชีพของพี่เลี้ยงผมอยากจะบอกว่าอาชีพพี่เลี้ยงนะครับเขาก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่รักน้องจริงๆและเอ็นดูอย่าเหมารวมกับอาชีพนี้นะทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้ส่งผลกระทบไปกับในแบบด้านอาชีพตรงนี้นะครับสองนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับไปในเรื่องของการที่แบบเป็นเชื้อชาติต่างชาติอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนแบบเอาเรื่องตรงนั้นอะมาพาดพิงหรือว่าไปด่า สัญชาติหรือว่าประเทศอะไรกันนะทุกคนตรงเนี้ยเหตุเกิดเนี่ยมันเป็นเหตุเกิดรายบุคคลนะสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าหากเขามีความรับผิดชอบมากพอเขาเห็นคุณค่าของชีวิตหนึ่งชีวิตจริงๆอ่ะเขาควรที่จะรีบบอกผมเพราะว่าตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าลูกของผมอ่ะมีอาการเป็นเต้นนี่คือหัวใจรั่วนะทุกคนเขาควรที่จะรีบบอกถ้าเด็กมันเป็นอะไรไปมากกว่านี้คือมันอันตรายกับเด็กครับทุกคนตรงนี้ผมจะไม่โทษแม้กระทั่งประเทศหรือว่าแม้กระทั่งอาชีพพี่เลี้ยงเพราะผมเชื่อว่าก็ยังมีคนที่เป็นอาชีพพี่เลี้ยงที่เขาอยากทำงานด้านนี้จริงๆส่วนตอนนี้ในเรื่องของคดีนะครับผมก็ยืนยันที่ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ผมก็ส่งหลักฐานส่งอะไรให้กับทางคุณตำรวจนะครับซึ่งให้คุณตำรวจเขายืนยันนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอที่จะได้พบแล้วก็เราได้เรียกนะครับถ้าหากว่าตัวพี่เลี้ยงเขามานะก็ถือว่าเขามีความรับผิดชอบแต่ถ้าหากว่าเขาไม่มาอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะครับตำรวจเขาคงออกหมายจับอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากและมันไม่ควรเกิดขึ้นกับลูกผมอีกเลยผมเข้าใจนะครับว่าอุบัติเหตุเป็นยังไงแต่ชีวิตของเด็กหนึ่งคนนะทุกคนมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนี้ไม่ว่าจะกับจัสตินหรือกับใครก็ตามบางคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ทิ้งงานทิ้งการคือผมมีพนักงานอีกที่ผมจะต้องดูแลมีหลายๆธุรกิจอีกที่ผมจะต้องทำแล้วผมไม่ได้มองถึงระยะสั้นว่าถ้าผมหยุดงานตรงนี้ตอนนี้ลูกผมจะแบบโอเคเท่านี้แต่ผมมองถึงในอนาคตถ้าให้ผมพูดอะผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าแค่เราตื่นมาเราขับรถออกไปข้างนอกเราก็ต้องใช้เงินแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยซึ่งถ้าผมทำงานตรงนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ดีทุกคนมันก็จะส่งผลกระทบหลายๆอย่างแม้กระทั่งลูกเมียของผมอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นห่วงจัสตินแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจัสตินนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของน้องจัสตินให้ทุกคนฟังตลอดนะครับแต่ช่วงณวินาทีนี้นะครับก็น้อมรับหลายๆคอมเมนต์แล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าจัสตินพูดได้หรือจัสตินเขาโตมากขึ้นกว่านี้เขาคงรู้สึกดีมากๆที่มีพี่ๆหลายๆคนนะครับเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ เข้ามาเป็นห่วงน้องนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจครับ
ซึ่งทั้งมอสและเจียนะคะยังคงสงสัยว่าลูกของพวกเขาตกลงมาได้อย่างไร สูงแค่ไหน และยังไม่ปักใจเชื่อกับคำให้การของพี่เลี้ยงที่อ้างว่าเธอไม่ได้ทำน้องตกจากมือ แต่เธอลื่นล้ม และน้องก็เลยตกมาพร้อมกับเธอ มอสจึงพาไปดูที่เกิดเหตุก่อนจะจำลองสถานการณ์ พร้อมกับให้ชาวเน็ตช่วยกันพิจารณา
วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูในเรื่องของทางห้องน้ำด้วยว่าบางคนเนี่ยอยากรู้ว่าห้องน้ำเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับตอนที่เรื่องที่มันเกิดเหตุนะทุกคนผมไม่ขอเล่ารายละเอียดเยอะเนาะแต่ว่าผมมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องลูกผมนะครับแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยผมก็ได้มีการเปิดทุกอย่างเลยเวลาที่ผมจะนั่งทำงานหรืออะไรก็ต่างต่างนานานะครับผมจะเปิดฟังเสียงพวกลูกผมตลอดแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้มองเห็นลูกผมตลอดทุกครั้งนะครับทุกคนแต่พี่เลี้ยงเขาก็จะอยู่ตรงทางห้องน้ำพอดีนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเพราะว่าตัวผมมันยังติดใจในเรื่องของว่าคุณทำลูกผมตกได้อย่างไรหรือว่าคุณบอกว่าคุณลื่นมันลื่นด้วยแบบท่าทางหรือว่าอาการไหนทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเนาะซึ่งตอนนี้ญาติๆก็แบบแม่ผม แม่พี่เจียทุกคนเป็นห่วงน้องนะครับทุกคนก็เลยแบบกลับมาอยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยตอนแรกนะครับทางห้องน้ำอ่ะของเราอ่ะไม่ได้มีตัวนี้ของเรามันจะเป็นอย่างนี้เลยครับถ้าเอาออกเนี่ยก็จะเป็นพื้นแบบนี้เลยแต่พื้นตรงนี้ที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่พื้นลื่นแบบนี้นะทุกคนพื้นตรงนี้กับพื้นตรงนี้มันจะแตกต่างกันนะครับพื้นเนี้ยที่เราทำห้องน้ำเนี่ยคือเราเปลี่ยนพื้นแล้วทำให้มันเป็นพื้นแบบพื้นหยาบนะทุกคนซึ่งพื้นหยาบเนี่ยมันจะทำให้ลื่นยากมากๆนะทุกคนวันเกิดเหตุการณ์อ่ะไม่ได้มีตรงนี้นะครับแต่ว่ามีตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอุปกรณ์อาบน้ำตรงนี้ทุกอย่างเลยนะครับเวลาเราจะให้ลูกอาบน้ำเนี่ยผมจะให้ลูกอาบตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งถ้าทุกคนมองจากระยะตรงนี้นะครับความสูงผมอยู่ประมาณ169นะครับถ้าเข้ามาจากในห้องน้ำนี่ก็คือแบบเต็มแล้วอะถ้าจากทางห้องน้ำนะครับตรงเนี้ยมาถึงเนี่ยมันจะอยู่ที่170 177เซนติเมตรใช่ไหมแม่
177
ใช่ครับมันจะคือ 177 หรือว่าถ้าตีเป็นก็คือห้องมันจะกว้าง180นะทุกคนความกว้างมันอยู่ที่144เซนติเมตรนะทุกคนถ้าตีไปก็ประมาณ150นะทุกคนความสูงของพี่เลี้ยงเนี่ยพี่เลี้ยงเขาจะสูงกว่าผมนิดนึงก็เท่ากับว่าผมมา169พี่เลี้ยงน่าจะประมาณ171
ห้องกว้าง 180 180
172 173ได้ไม่มากกว่านี้อันนี้ผมไม่ได้มากล่าวหานะแต่ผมแค่อยากให้ทุกคนช่วยพิจารณาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมยังหาข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าลูกผมตกแบบไหนซึ่งพอเราปิดประตูทุกคน เนี่ยการ ลื่นล้มหรืออะไรคือมันอยู่ในสภาพนี้แล้วทุกคน ซึ่งถ้าเราลื่นล้มจริงๆอ่ะหนึ่งอ่ะผมสูง169ลื่นล้มจริงอาจจะเป็นทรงนี้แล้วจะมีเสียงดังมากแต่ในคลิปกล้องวงจรหรือว่าขณะที่ผมนั่งอยู่มันไม่ได้มีเสียงแบบไม่ได้มีเสียงแบบอะไรที่มันกระทบอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันได้ยินเพียงแค่เสียงลูกผมร้องอย่างเดียวนะครับแล้วที่ผมสังเกตเลยคือถ้าล้มจริงๆนะครับพื้นตรงเนี้ยมันต้องเปียกนะครับแต่เวลาอาบน้ำเนี่ยทุกอย่างเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนถ้าเปียกเนี่ยมันจะเปียกแค่โซนนี้นะครับมันจะไม่มีทางเปียกมาโซนนี้เลยผมอยู่บ้านหลังนี้มาไม่เคยเปียกโซนนี้เลยนะทุกคนแต่ถ้าพี่เลี้ยงบอกว่าน้องฉี่อ่ะน้องฉี่โดยทางอาจจะอุ้มมาแล้วน้องฉี่หรือล้มฝั่งนี้เหรอ หรือยังไงใช่ไหมครับทุกคนอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนช่วยพิจารณานะครับอันนี้ก็เป็นโซนในห้องน้ำของเราที่แบบให้ทุกคนดูคือมันไม่ได้กว้างมันไม่ได้ใหญ่แล้วตัวพี่เลี้ยงเขาก็ตัวใหญ่กว่าผมอะทุกคนซึ่งมันไม่มีเหตุหรือมันไม่มีความเป็นไปได้เลยที่ผมยังหาคำตอบจากข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าเขาลื่นล้มหรืออะไรนะครับ ตอนนี้จัสตินก็ดูอาการอยู่ที่บ้านนะครับอยู่แบบอย่างใกล้ชิดปกติอ่ะพี่เลี้ยงเขาจะนอนตรงนี้อยู่แล้วพี่เจียจะนอนปั๊มนมตรงนี้เวลาตอนดึกๆอ่ะผมก็จะมานอนกับลูกตรงนี้นะทุกคน
หลังจากที่ดูคลิปแล้วชาวเน็ตมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ แต่อย่างไรก็ตามเราคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินสืบหาความจริงต่อไป และก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับพ่อมอสและแม่เจียด้วยนะคะ ขอให้น้องจัสตินปลอดภัยกลับมาแข็งแรงในเร็ววันนะคะ